สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาติดตามชมผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ฤดูกาล 2025-2026 สัปดาห์ที่ 1 นะคะ นัดเปิดสนามเมื่อคืนนี้ค่ะ คืนวันศุกร์ที่ 15 สิงหาคม 2568 ปรากฏว่าลิเวอร์พูลเอาชนะบอร์นมัธไปได้ 4-2 นะคะ โดยลิเวอร์พูลได้ 4 ประตูมาจากเอกิติเก้นาทีที่ 37 กักโปนาทีที่ 49 เคียซ่านาทีที่ 88 และซาร่านาทีที่ 90+4 ขณะที่บอร์นมัธได้ประตูมาจากเซเมนโยนาทีที่ 64 และ 76 ตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2025-2026 ในสัปดาห์ที่ 1 ลงแข่งขันไปเพียงแค่คู่เดียวค่ะ ลิเวอร์พูลเก็บ 3 แต้ม ประเดิมนัดเปิดซีซั่นได้สำเร็จนะคะ ในขณะที่บอร์นมัธนั้นน่าเสียดายค่ะ ไม่สามารถจะเก็บแต้มได้ ในส่วนของโปรแกรมการแข่งขันคืนวันเสาร์ที่ 16 สิงหาคม 2568 แอสตันวิลล่าเปิดบ้านรับการมาเยือนทางด้านของนิวคาสเซิลในเวลา 18:30 น.นะคะ ส่วนคู่ซึ่งจะลงทำการแข่งขัน 21 นาฬิกาตรง 3 คู่ค่ะ ไบรตันเปิดบ้านพบฟูแล่ม ซันเดอร์แลนด์พบกับเวสต์แฮม สเปอร์พบกับเบอร์ลี่ ขณะที่วูฟแฮมตันพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เวลา 23:30 น.คืนวันอาทิตย์ที่ 17 สิงหาคม 2568 เชลซีพบกับคริสตัลพาเลซเวลา 20 นาฬิกา และเวลาเดียวกันนอตติงแฮมฟอเรสต์พบกับเบรนท์ฟอร์ด ในขณะที่คู่บิ๊กแมตช์ประจำวันอาทิตย์ค่ะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับอาร์เซนอลเวลา 22:30 น.ด้านลีดยูไนเต็ดนะคะจะเปิดบ้านรับการมาเยือนทางด้านของเอเวอร์ตันในเวลา 2 นาฬิกาค่ะ ทางนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขันผลการแข่งขัน ตารางคะแนนรวมทั้งอันดับดาวซัลโวได้ครบทุกลีกเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ